สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับเกม Minecraft นะครับก็ ไม่ได้ทำมานานนะครับสำหรับคอนเทนต์ Minecraft นะฮะหลังจากที่เรา ปิดโปรเจกต์ Minecraft Mob ไอ S บวกๆใช่ป่ะนะครับผมเราก็ไม่ได้เล่น Minecraft อีกเลยนะครับก็วันนี้ ผมรู้สึกเบื่อขึ้นมาก็เลยว่าจะหาแมป parkour มาเล่นนะครับวันนี้เราจะเล่นกันโซโล่นะครับผม นะก็ วันนี้เรามาอยู่กันกับ แมปParkour Spiral นะครับซึ่งเป็น แมปเจ้าเดียวกันกับพี่ทำ Parkour Paradise 3ภาคนะครับผมอันนี้ก็คือภาคแรกนะจริงๆมันมีภาค2และล่าสุดก็เพิ่งทำภาค3มาอันนี้ถ้าผมจะเล่นนะผมต้องไปเช็คบิลหมดเลยทุกแมปนะครับถ้าเป็นไปได้นะฮะ ก็ คือผมชอบ map ของคนเนี้ยที่เขาทำก็เลยแบบผมอยากจะ invest ต่อก็เลย ลองซื้อมาเล่นนะครับก็อาจจะเล่นให้มันหมดเลยมั้งของคนเนี้ยฮะแต่เดี๋ยวก่อน ปกติเวลาผมจะเล่นไอ้ map ผมจะปิดเมฆนะเพราะว่ามันมองไม่เห็นนะครับผมจะปิดเมฆออกโอเค เนี่ยประมาณเนี้ย มันจะได้มองเห็นหน่อยนะครับ อ่ะ เพื่อไม่เสียเวลานะครับวันนี้เราจะกลับไป parkour กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอ้ย โอเค นี่ครับแบบ Spiral 2อ่ะซึ่งเป็นภาคต่อไปแต่เราจะเล่นหลังจากที่ เราเคลียร์หอคอยนี้ให้จบก่อนนะครับค่อยไปค่อยไปนะครับผมโอเค คือต้องบอกว่าผมไม่ได้เล่น parkour มานานแล้วผมเลยไม่รู้ว่าทักษะมือผมจะยังไหวเปล่านะ โอเคเราจะเริ่มจากตรงนี้นะฮะ โอเค ตรงนี้โอชิต <laughs> เริ่มมาก็ร่วงซะแล้วโอเค อ่ะฮะโอเค เอา checkpoint เหรอว้าวเร็วจัง โอเค คือทีแรกอ่ะเอาชิบหายแล้ว ทีแรกผมกะจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วยแต่ผมคิดว่าเขาคง น่าจะไม่อินเลยกับ parkour ละนะครับ ครั้งสุดท้ายที่เล่น parkour กันนี่โหมือแทบพังนะ โอ้ชิต ไปไหนต่อ ทางนี้ปะโอเค ลงทางนี้โอเค เอา เดี๋ยวนะถ้าผมตกนี่คือเริ่มใหม่ไป เราก็ไม่อยากลองนะ โอเค โว้โว้โว้ ทางไหนอะ What Where do I go โอเค โอเค อู้อยู่ดีข้าวก็โต โตต่อหน้าเลยเหรอกลายเป็นฟาง นะ โอเค ดูไปก็ยัง easy โอ้ย easy easy โอ้ยโอ้ย โอ้ย easy มากเลยฮะ โอ้โห ouch โอเค easy มากเลยตกรั้ว โอเค คือผมคิดว่าผมอาจจะสามารถเล่นแบบนี้จบภายคลิปเดียวก็ได้นะครับถ้าเป็นไปได้ จะไม่เสียเวลาด้วย เพราะผมรู้สึกว่าแบบนี้มันสั้นๆไง เดี๋ยวก่อน ไปไหนนะโอเค มันมืด แต่ ทางไหนอะโอ้โห ทางนี้ปะ ปิ้ง ง่ายๆอ่ะ โอเค ยังง่ายอยู่นะ โอเค ทางไหนต่อ ฮัลโหล เราโดดตรงนี้มาใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมหาทาง อ๋อโอเค ผมก็ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะขึ้นไปตรงต้นไม้ ต้องมีทางอ้อมไป ฮึบ แหว โอ้ยเฉีย โอเค ตอนนี้ผมใช้เวลาไป3 นาทีนะ3 นาที โอเค ยัง easy อยู่อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ Oh my Oh you're gonna be fucking kidding me right? Oh shit. Oh shit. ใครจะไปคิดว่าผมต้องมาโดนไอ้บ้องไม้ไผ่นะ โอเค เอาละ ผมไม่รู้ครับว่าไอ้มันสูงแค่ไหน อาจจะโดดไปเรื่อยนะถ้าเรารีบโดดไม่แน่เราก็จะไปไว checkpoint ละ โอเค โอ้ย เนี่ยข้อเสียของการโดดในลาวา โดดพลาดครั้งเดียวมันก็จะแตกนะ โอเค ฮะ อ๋อโอเค โอ้ยโอเค โอเค ลงล่าง โอ้ไม่ถึง เอาละฮะผมเกลียดบล็อกนี้มากนะไอ้ที่มันต้องโดดขอ เฮ้ย ทำไมมันช้าอย่างเหรอ โอเค ทางนี้ใช่ไหมโอเค ซ้อมมือไว้ก่อนนะเดี๋ยวรอเล่นภาค2นะครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่าไอ้แมปเนี้ยคนเล่นกันเยอะนะครับถ้าที่ผมดูนะมีดาวน์โหลดประมาณ 9,000 นะมันเอาไว้สำหรับพวก speedrun นะ แต่เราคงไม่ได้แบบจะมา speedrun อะไรนะแค่อยากจะทดสอบตัวเองเฉยๆ โอ้โห ไอ เมื่อกี้จะกระโดดมันเหมือนติดขอบข้างบนถูกปะ ไม่มีขอบโอเค คิดเอง โอ้ตกไปนี่น่าตายนะ โอเคชิต เจ็บ เอา โอเคผมเกลียดไอ้ช็อตแบบนี้โอ้ ผมเจอบล็อกปัญหาแล้วผมเกลียดบล็อกแบบนี้มาที่ต้องโดดเบี่ยง มีใครเกลียดบล็อกแบบนี้ไหมไอ้บล็อกต้องโดดเบี่ยงโอเค โอเค อย่าลวงกัน โห เฮ้ย โอเคโอเคโอเค อย่าลวงกันพอหนุ่ม ลงข้างล่าง โอเค อ่ะฮะแล้วทีไงต่อ โดดไปตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยว โดดไงถึงไหม โอเค ตอนนี้ใช้เวลาไป8 นาทีแล้วนะ โอเคโอ้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โหแบบนี้ ชิต เนี่ยฮะบล็อกเบียงมาอีกแล้วบล็อกเบียง <laughs> ไอเฮบล็อกเบียง ฮึบ โอเค no โอเค โอ้ โอ้ shit โอ้ shit โอเค อ้าว what โหไอเมื่อกี้ต้องบอกเลยว่าต้องกะจังหวะดีมากเลย เพราะถ้าคุณกะจังหวะไม่ดีเนี่ย ถ้าคุณกะจังหวะไม่ดีหัวคุณจะไปติด หรือว่ารีบวิ่งไปเลยได้ รีบวิ่งไปเลย โอเค เพื่อ checkpoint ต่อไป น้ำแข็งน้ำแข็งโอ๊ย ผมมาเกลียดว่าน้ำแข็งจริง โอเค อือฮึ Oh my, what's this? โอเค เอา ตอนนี้หลักๆช่องผมก็คงจะทำแค่ไอ้ Payday นะฮะ มี Payday มี Lego Star Wars นะครับ ที่ผม ต้องเล่นให้จบนะฮะ และเดี๋ยวอาจจะมี Minecraft มาด้วยนะครับ <laughs> โปรแกรมเสริมนะฮะ เพราะช่วงนี้ผมต้องบอกว่าแทบไม่เล่นนะ Minecraft ฮะ เดี๋ยวก่อน ฉันโดดผิดเลย อ๋อไม่ผิดไม่ผิดโอเค ฉันต้องมาตรงนี้โอเค Oh I hate this ผมละเกียดไอ้บล็อกขั้นบันไดมาก โอเค God damn it โดดติดแล้ว ดันโดดซ้ำนะ โอเค โอเค อ่าฮะ โอเค ยังไม่ยากนะยังไม่ยาก โอเค ดูท่า อ๋อ เราก็นึกว่าต้องขึ้นน้ำไม่ใช่ เราต้องมาทางนี้ โอเค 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 บล็อกมันดำ อุ๊บ โอเค ไปไงอ่ะอ๋อ มันไปยังไง ฮัลโหล โอ้ โอ้บอย โอเคโอเค โอเค this is not good right this is not good โอเค โอ้โหไม่ เมื่อกี้โดดปกตินะไอเราก็ไม่คิดว่ามันจะไปติดไอ้นั่น โอเค เนี่ยเมื่อกี้ไปโดดแล้วมันไปอันนี้ มันไปติดกับไอ้บล็อกกำแพงนิดนึงติด โอ้โห Oh my god I'm gonna die I'm gonna die โอเค I can do this ต้องโดดไปฝั่งนู้นเหรอโอ้ชิ โอเค เฮ้ย โอ้เกือบ โอเค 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 I can oh my god oh fuck ต้องเป๊ะเนี่ย ตอนนี้เราใช้เวลาไป เดี๋ยวนะกี่นาทีละ โอ้18แล้วเหรอไม่15นาที ที่สัตว์ โดดแค่นี้15นาที เอ้า อ่ะเป็นไปได้แล้วพอเราโดด เราโดดเป๊ะนะมันไม่นั่นให้ฮะมันไม่กระโดดให้ เนี่ย พอมันจะเข้าห้องปุ๊บมันจะติดมันหัวมันจะติดอะไรบางอย่าง Oh my god เอาผมว่าผมเจอโซนหัวร้อนแล้ว โอเค Oh my god <gasps> Oh my god. No! Fuck! What the fuck? ดีก็ไม่ปีนให้ What the fuck? Oh my god. อะไรวะ เห็ดหัวร้อนนะ เห็ดมันทำให้หัวร้อน เห็ดทำให้หัวร้อน หรือว่าผมมาถึงครึ่งทางแล้วก็เลยแบบเริ่มยากแล้ว <laughs> ไม่น่าไว้ฮะเนาะ โอเค โอเค Jesus fucking Christ ทางไหน โอเค นี่คืออะไร ฮะ เอ้าเราไปห้องนี้เพื่ออะไรโอเค แสดงว่าต้องหา บ้านที่ถูกต้องใช่ไหมอ๋อ นี่ไง เอ้ย ไม่ถูก ไม่ใช่บ้านนี้ อาจจะเป็นบ้านเหลือง ไม่ใช่ นั่นก็บ้านม่วง ม่วงหรือเปล่า ไม่ใช่ม่วง อันก็เขียว ใช่ปะ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่นี่เราโดดตรงนี้ มันไม่ให้เราหาบ้านเพราะมันตันอยู่มันตันทุกบ้านอยู่แล้ว โอเค ผมต้องมาอย่างนี้ใช่ไหม โอเค โอเค โอ้ ช่างฉลาดล้ำ โอเค เราก็ข้ามระวังระวังหัวติด โอเค easy easy โอเค ไปไหนต่อ อ่ะฮะ <laughs> ลงไปก็แย่ละ ต้องลงไปเหรอ ไม่มีทางอื่น โอเค ต้องลงวะ ouch ผมว่ามันลัดได้นะ คุณเชื่อไหมมันลัดได้ นี่ ถ้าพวก speedrun นะเขาลัดไปแล้ว โห มีกับดักซะด้วย โอเค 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 ทางไหนเอ่ย โอเค ไม่ใช่อย่างนี้ตัน ถ้าพวกคุณอยากเห็นคอมเมนต์ไม่ ไม่ใช่ คอมเมนต์ Minecraft ถ้าอยากเห็นคอนเทนต์ Minecraft นะก็ คอมเมนต์มากันได้นะครับ ผมพร้อมจะเล่นให้นะ เบื่อๆไปช่วงนี้ แต่ผมไม่รู้เลยว่าไอ้เวอร์ชั่น มัน เดี๋ยวนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน โอเค อ่าฮะ ไม่รู้ว่าเวอร์ชัน Bedrock มีอะไรให้เล่นบ้างนะ นอกจาก parkour ผมรัก parkour โอเค ผมรู้สึกว่าผมเล่น parkour สนุกมากนะก็เลยแบบ <laughs> สนุกมากเลยอะ เล่นได้ทั้ง ความงุนงงได้ทั้งความหัวร้อนนะเนี่ยเอา parkour ใครบอกให้โดดจากบล็อกข้างบน โอเค โอเคยังง่ายอยู่ โอ้มาถึงบล็อกน้ำผึ้งแล้วโซนน้ำผึ้ง <laughs> โอ้ย คิดดูนะถ้าโวนี่มันไม่มีระบบการตายให้ แบบว่าต้องไปเริ่มใหม่โอ้โหฮาที่แตกเลย รู้สึกว่าโซนนี้มันจะ โอเค Nether เดี๋ยวนะเราก็ผ่าน Nether มาครั้งหนึ่งเนี่ย โอ้ย ไอ้โพโดด3บล็อกนี่มัน โอเค ผมพยายามจะจบให้มันไวที่สุดอะแต่ผมไม่รู้ว่าจะไวแค่ไหนนะ โอเค อืมอืม อืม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  เดี๋ยวก่อนโอเคโอเคถูกอะ โอเค ชอบจริงเลยลาวา ใครชอบลาวามั้ง โอเค อือหือทางไหนเอ่ย เดี๋ยวนะเราขึ้นเราต้องเข้ามาในบ้านปะ ในบ้านไม่มีอะไร อุ๊บ อ๋อ โอเค Nether อีกแล้ว อ๋อพี่เท่าไหร่ Nether โอเค โอ้ my god ยังใจเย็นยังไม่ได้โดดตอนนี้ นี่โดดตรงนี้นะ โอ้ชอ โอเค โอเค ขึ้นไม่ได้ เอา โอเคต้องเบี่ยงเนี่ย เอา โอเค ฮะ โอเค ฮะอ๋อ ตกใจ แต่ก็นึกว่าต้องโดดกลับไปใหม่ไม่ใช่ ทางนี้ <laughs> ถ้าอยากโดนหลอกก็ลงไปข้างล่างใหม่นะ โอเค อ่าฮะ อืม โอเค ผมว่าใกล้ถึงแล้วมั้ง เฮ้ยถึงแล้ว เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วใช่ปะ โอ้ครึ่งชั่วโมง เย้ ไปดิด วู้ เราทำได้คุณผู้ชมฮะ ใช้เวลาไป26นาทีนะ26นาที เฮ้ยมันก็ไม่นานมากอะก็ ดีที่ว่าเราไวอะแรงบี แต่ว่าด้วยจะถึงครึ่งชั่วโมงนะไม่ถึงนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ Parkour Spiral นะครับเรามาถึงจุดสูงสุดของโลกแล้วนะ <laughs> ของโลกโอเคนะครับอ่ะ ก็ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับเราจะมาดูกันต่อนะกับ Parkour Spiral ภาค2นะครับดูซิว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่แล้วกับภาค2วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับผม ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเล่น Minecraft อีกก็คอมเมนต์มากันได้นะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม